ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการเช็คสภาพแบตเตอรี่ในเครื่องของโน้ตบุ๊กกันนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ คลิกขวา แล้วเลือกไปที่ Open in Terminal นะครับ กดเข้าไป เราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ ในส่วนตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า power cfg เว้นวรรค แล้วก็พิมพ์ Battery Report หลังจากพิมพ์ครบแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด Enter ที่แป้นพิมพ์ ปุ่มนี้นะครับ กดไปเลย หลังจากกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีไฟล์เด้งขึ้นมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ตรงหน้าจอนี้ก็สามารถปิดออกไปได้เลย แล้วก็ทำการกดดับเบิลคลิกเปิดที่ตัวไฟล์ที่เราได้มานะครับ หลังจากเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วให้ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จนมาเจอกับคำว่า install battery ตรงนี้นะ ให้เรามองมาดูตรงคำว่า design design ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจำนวนแบตเตอรี่นะครับที่เราได้รับมานะครับ ตั้งแต่ซื้อเครื่องใหม่นั่นก็คือ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แอมป์ ตรงนี้นะครับก็คือสภาพแบตเตอรี่นะครับที่เราสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะเป็น สามหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ก็ถือว่าลดมาเป็นหมื่นเหมือนกันครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ของผม โอเคครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคำตอบสำหรับใครหลายๆคน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ